ลามาพี่น้องมารับอุ้ยอุ๋งอิ๋ง
มีห้องด้านหลัง
มีห้องด้านหลังเดี๋ยวจะพาไปนั่ง
แห่งความสุขนางเอกจากหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
เป็นอีหลาเดี๋ยว ถือมาเดี๋ยวไปกินข้าว
มวนมวนน้ำกันเด้อค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะจะพา
อ่าตายมีความสุขแล้ว ท่านบอสโจคุยกับท่านประธานนะคะ ท่านประธานอุ้ยท่านมหาใจดีครับหล่อตัวหล่อมาก
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
รอฟังคำสั่ง
โอ้ พี่ดิกกี้ก็มาแล้ว สุดยอดค่ะ โอ้ bye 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 bye
ถ่าย ซอถ่าย ถ่ายน้อง YouTube ไปก่อน
อ่า ถ่ายน้อง YouTube ไป
เอ
โอ
อถ่ายซ้อให้น้อง YouTube ไปก่อน
สุดยอดเลย เออ ว้าว ว้าว
มีช็อตสวีท
มีช็อต sweet ด้วย happy เลยว้า
ย่าคนใส่เฮาสู้ๆนะเสีย
เออไม่รู้ว่าเสื้อใครค่ะ
ได้เสื้อ เจ โอ แล้วลืมเสื้อเก่าไปเลยเนี่ย
ว่าแม่ สงสัยอ่าอยากตื่นเต้นแห้งหลายนะคะอุ้ยสุดยอดเลยซอทำหน้าที่กับน้อง YouTube นะคะ เราเป็นกำลังใจ
อยากได้ความรู้เพิ่มเติมจากพี่บอสโจครับเอ่อเลยต้องมาศึกษาเพิ่ม
โอ้ อยู่คณะไหน
อ๋อ อยู่คณะศิลปินภูไทยครับแม่
น้อง ศิลปินภูไทยใช่ไหมคะชื่อ
เอ อพระเอก
ช่องช่องของ
น้องอะไร
พระเอกมาร์ค
วงแล้วก็แสน
พระเอก
พระเอกอ่า
ช่องของผมกับประมาณสี่หมื่นครับ
หล่อมากเลยหันหน้ามาหาแม่หน่อยลูก
ครับขอบคุณฝากติดตามด้วย
ค่ะฝากช่องค่ะ
ช่องมาร์ควงศิลป์ Official แล้วครับศิลปินภูไทย Official
อ่า
เอออันนี้คือเป็น
พระเอกมาร์คศิลปินภูไทยนะครับ สวัสดีครับ
ตัวแทนจากอีพอวีรพ
สวัสดีค่ะ
ครับตัวแทน
งษ์วงศิลป์
เจ
จากศิลปินภูไทย
เอ
โอ วัน Official ค่ะ
อ
นะครับ
สำหรับพระเอกศิลปินภูไทยกับ
ค่ะ
วันนี้ตัวจริง
มาเรียนครับพี่น้อง
พระ เมน
ตัว
ฝาก
บอกคะพระเอก
จริงเสียง
ติดตาม
เพิ่นมาเฮีย
จริงครับ
ช่อง
นเด้อค่ะ
พระเอกมาร์ค
อาจจะห่างกว่าตัว
เจ
จำว่าได้ <laughs> เออ
Official ด้วยนะครับ
อันนี้คือ อันนี้คือว่าเจอตัวจริงพระเอกมากครับตัวจริงนี่หล่อมาก
ค่ะ ตัวจริงรูปหล่อมากหุ่นดีอีกโอ้ยสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอถ่ายรูปน้ำหน่อยใครจะถ่ายรูป
ขอให้ปังๆเด้อลูกเด้
พระเอกมาร์คไอ้
อค่ะ
ขอให้ปังๆนะครับ
ปีนี้มีผลงานเพลงอย่างออกมาใหม่ป่ะครับ
มีผลงานเพลงห้อยมือพ่อครับ จากปลายปากกาวอบิ๊กภูมารินครับห้อย
นะ
โอ
อ๋
มือพ่อ้
ออก
บิ๊กภูมา
อ
on air นะครับ
ริน
ปล่อยออกแล้วครับผม
อ่าให้ร้องร้องให้ฟังสักนิด
ปล่อยลงในช่องวาย ทีแล้วแม่นป่ะครับ
เพลงเพลงเพลงอย่างก่อนครับ
นึง
อ่าห้อยมือพ่อครับ
ฝากฝากพอจะท่อนได้ป่ะครับ
หอยมือพ่อ
ฟังเสียงสดๆจากท่อนนะ
ฝากจักช็อตหนึ่งนะคะ
เออ
ห้อยมือพ่อสร้างลูกชายสิย่างนำห้อยพ่อมรดกเจ้าปั้นเจ้าก่อลูกสิขอสืบแนวเอาไว้ สิ่งพ่อห่วงแหนเสียงลำเสียงแคนศิลปินผู้ไทยตั้งแต่วงน้อยจนเป็นวงใหญ่ขับขานไปไกลจนคนเลืองลือ
โอ้โอ้
โอ
เนี่ยครับพี่น้องมวล
้ยขอบคุณมาก
คนคนโลกเลยเออป้ามวนมวน
คักครับพระเอกมาร์คศิลปินภูไทยครับ
ๆศิลปินภู
มวนครับเออขอ
ฝากเข้าไป
ไทย
ให้ขอให้ดังดังปังปังเอ
ติดตามอีกช่องทางนึงนะครับ
ฝากไปติดตามนะ
อ
ช่องพระเอก
คะ
เดี๋ยวจะเข้าไปติดตามเนาะ
มาร์คเจโอ ทู Official นะครับ
ช่องช่องอะไรนะครับ ช่อง
ช่องอ่ามาร์ควงศิลป์ Official แล้วก็ศิลปินภูไทย
แล้วก็ไปติดตามผลงานของพระเอกมาร์คได้
วง
Official
นะครับ
ศิลป์อ่ามาร์ควงศิลป์ Official
มาร์คเจ โอทู นะคะเจ
เออ
โอ ทู Official นะคะ
เดี๋ยวก็จะมีช่อง
วันนี้ก็น่าจะมาเป็น เจ ทู
อ
โจทู
เออ
่าเจ
มาร์ควง
โอ
อาจจะเป็นมาร์ควงศิลป์ เจ โอ ทูเอ
ค่ะ มารับสิทธิ์รุ่นน้องนะคะค่ะขอให้โชคดีค่ะ ค่ะโอ้ค่ะไปเลยค่ะ ป๋าอำนาจสวัสดีค่ะอู้วันนี้มาหมดเลย
ครับอาจารย์อำนวยอาจารย์อำนวยสวัสดีครับโอ้อาจารย์อำนว้ยเออก็มา
อาจารย์อำนวยก็มาค่ะโอ
มานาน
โอ้อาจารย์อำนวยนะคะอืมอาจารย์อำนวยที่ดูแลนะคะอ่าซอเดินนะคะ
นี่ก็นั่งนี่เขา
ระวังด้วยอ่ะซอ
จำว่าอะไรจำอะไร
อืมเราก็บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็เข้าไปหมดแล้วค่ะ
กินทั้งสามหมื่นนะ
อืม
เอออันนี้คือพี่ๆกันอยู่ครับ
ยังไม่ได้ทำ
เอื้องค่ะ เอื้อง เอื้อง
เอื้องสตอรี่ครูลีเออเอื้อง
ค่ะ
เจ โอ วัน Official ฝากช่องครูลี
ค่ะ
เจ โอ วัน Official ด้วยนะ
โอ้ยเก่ง เก่งแล้วต้องฝากอยู่แม่นบ่
ขอบคุณนะคะ มีปัญหาอยู่ในบัตรประชาชนเดี๋ยวคุยกันน้องพี่น้องเห็นบ่เกิดอีหยังขึ้น คนคือมาหลายแท้เขามาหยังพี่น้องฮู้บ่อุ้ยมารับเด้อค่ะ มารับเด้อ เจ โอ ทู Official นะคะ รุ่นสองนะคะ อบรมวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ที่มขอนแก่นนะคะ นี่คือมาบางส่วนแล้วนะคะ เข้ารายงานตัวอยู่นะคะ รอบัตรนะคะ รอเสื้อนะคะ ก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ นี่เรามากันกลุ่มใหญ่นะคะ กลุ่มใหญ่แล้วก็กลุ่มนี้นะคะ สุดยอดสุดปังนี่ก็ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาค่ะ มาอบรมสร้างงาน สร้างเงินด้วยมือถือเครื่องเดียวค่ะ
ไปแล้วนี่ โทรศัพท์เป็นยังไงคะสายใหม่บ่
โทรศัพท์โอ้ยหายะเลยว่ะ
อันนี้
เฮ้ยมันเกิดมันมือมันเว้น
แต่ว่าอาจารย์รูปหล่อแห้ง
บ่ได้ บ่ได้รับบ่ได้นอนเลย
หน้าสดใสหน้าสวยจ้า
แม่นอีหลีเด้
ทาครีมอะไรคะจะได้ไปซื้อตาม
นี่เด้อไปเข้าไปที่ที่เซเว่นแล้วไปซื้อครีมเนี่ยครีมล็อก
เอา
<laughs> ครีมล็อกนะคะ อาจารย์แม่ก็
อีหลีเด้
ครีม
สน
มื้อนี้ละเบิ่งสดใส
ล็อกจะครีมครีมล็อกเด้อฝากไปด้วย
หรือว่าบ่ได้ออกเน็ต
เราบ่ได้ออกแดดเราอยู่แต่ในห้อง
เพิ่นให้อยู่แต่หลังบ้านบ่ได้ให้อยู่หน้าบ้านก็เลยไปรีอยู่หลังบ้านอย่างเดียว
อยู่ในครัวบ่คะ
แม่นหักแต่แนว
สัมพ่อหุ่นดีนะคะเนาะ
เดี๋ยวบอสเรียกแล้วขออนุญาตครับ
ค่ะเชิญค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องคะตอนนี้โอ้ยน้องปอมแปมมาแล้วสวัสดีค่ะ ฝากช่องครูลีเจโอวันหน่อย
อ้าวสวัสดีครับนางเอกปอมแปมโอ้มาแล้วนี่ครับวิทยากรเรามา
ถ่ายเลยค่ะรออยู่สวย
เพิ่นจับโทรศัพท์ปั๊บเลย
แล้ว
ปั๊บ
วิทยากรเรามาแล้วสวัสดีครับ
โอ
นางเอกคนสวยของเรา
้ย นี่วันที่สามสิบเอ็ดคนสวยของเราเราจะมาเชียร์นะคะ
นี่ นี่เราจะมาเชียร์
ค่ะ
จริ งอ่า
นางเอกน้อยลำเพลิน
เจ โอ วัน
เชียร์เลยไปเชียร์เลย
เจ โอ วัน Official ค่ะ
ถึงมาหอด
ไม่ต้องตกใจ
ก่อนยี่สิบนาทีบ่พอเลย
อ้าวให้ไปเหรอ
แม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ
แม่ใหม่ เจ โอ วัน อันนี้แม่ลี เจ โอ วัน
อ่าก็เป็นกำลังใจให้พ่อแหลมนะคะ แล้วก็ให้ประธานแหลกคู่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนนะคะ ตลกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปังปังต่อไปค่ะ ขอให้มีงานตลอดเด้อ
ติดหลายจนกินจนหัวจะไล่ออกจากห้องแล้วเบิ่งแต่ซุปเจ้าหลาย
ใครเข้ามาก่อนก็มาจับจองที่นั่งได้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สุดยอดเลยค่ะค่ะ ทางโซเชียลนะคะ มาเรียนรู้สร้างเงินสร้าง
โอ้ยหน่อยรับเลย โอ้ตลกดวงใหม่ครับ
จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า
ดาวดาวรุ่งดวงใหม่กำลัง
จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า เขาจะมาเป็นตลกวงสอง
ว้าว
จอยกับนางน้อยไอ้จอยกับนางน้อยนะครับ
เจอกันนะน้อยนะน้อยน้อยสมชื่อน้อยสมชื่อ
ขอให้
แล้วแต่พ่อจะทำยังไงในวงหรือว่าจะอยู่จะเล่นจะยังไงได้มีแรงก็ขึ้นไม่มีแรงก็นั่งลง
อยากปิดอยากปิดมือเนี่ยบอดบอดจะห่วงพอแล้วจะหักคออีกยามเก็บไข่เด็กกล้วย
เอาตะกี้ก็เป็นคู่หูกันเนาะเป็นคู่หูคู่
แมนครับแมน
เขาเรียกอะไรเขาเรียก
ลองเพลงก็ได้ดิ
นั่น
พลาดเลยที่พ่อไปน้ำผม
มันมันยังมีโอกาสอยู่
ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาเมื่อไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน